สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูธาตุไฟ พลังงานความรักชาวราศีธนูนะคะ ในคลิปนี้นะ ความรักล้วนๆเลย คนโสดชาวราศีธนู คุณกำลังได้เจอกับใคร ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู เรามาดูกันนะคะ เรื่องราวของความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะฉะนั้นไม่ว่าบางอย่างที่เข้ามาเป็นเรื่องราวให้เราได้พิสูจน์ แล้วก็ให้เราได้เรียนรู้เหมือนกันว่าเรากำลังได้เจอใครได้เรียนรู้กับใคร แล้วก็ใครเป็นความรักรักของเรากันแน่ รักแท้คนที่ใช่ของเรากันแน่นะ ชาวราศีธนู ใจเย็นๆในการเรียนรู้ความสัมพันธ์นะคะขอพลังงานชาวราศีธนู คนโสด ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีธนู คุณกำลังได้เจอกับใคร คุณกำลังได้เจอกับใครในความรักความสัมพันธ์ ในช่วงหน้าเทศกาลแบบนี้ ช่วงหน้าไฮซีซั่นนะคะ หน้าท่องเที่ยว การเดินทางเนาะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรัก จะได้พบเจอกับใคร ชาวราศีธนูSix of Pentacles แล้วก็ The High Priestess ชาวราศีธนู คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นพลังงานของ ว้าว Spiritual ค่ะ พลังงานหยินหยางคนทั้งสองคน พลังงานของความมีเสน่ห์ ความอบอุ่นความน่าค้นหา ความอบอุ่นผูกพันบางอย่างของคนทั้งสองคน มันมีความต่างค่ะ แต่มันมีความเป็นเหมือนกับหยินหยางที่มีการเติมเต็มแต่ละฝั่ง แต่ละ แต่ละ แต่ละช่วงเวลา แต่ละอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็การกระทำ คุณกำลังเจอใครที่เขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ดูลึกลับน่าค้นหา มีความสง่างาม มีบุคลิกภาพดี มีความรู้ มีความสามารถ เป็นพลังงานของ spiritual เลย จิตวิญญาณของความเชื่อมโยงระหว่างคนทั้งสองคน เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่รับรู้อย่างรู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับบุคคลรอบข้างได้ เป็นระดับคนที่มีวิชาความรู้ความสามารถ ระดับระดับผู้นำได้ คนที่มี ทัศนคติไอเดียของคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง และอาจอาจจะเป็นคนที่ดูมีโลกส่วนตัว introvert หรือว่าเป็นคนที่ดื้อนะคะ มีความดื้อ มีความเงียบ มีไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบทำบุญทำทานเป็นผู้ให้ หรือเป็นคนที่ทำบุญไม่ขึ้น หรือว่าเป็นคนที่ทำในเรื่องของ ของ คือเขาเกิดมาเป็นคนที่ดีนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของจิตวิญญาณที่มีความสวยงามในตัวตนของเขาคนนี้ เป็นคนที่บริสุทธิ์ นะคะ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคนที่ เขาเกิดมาจิตใจดีเหลือเกิน เขาเกิดมาเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวโฉบเฉี่ยวในตัวเอง เขาเกิดมาเป็นคนที่ เป็นคนที่สร้างหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในคุณงามความดีนะคะ รู้สึกแบบนั้น และเขาคนนี้อาจจะทำงานเยอะด้วยในไลฟ์สไตล์ชีวิต ถ้าเป็นระดับผู้นำเนี่ยแสดงว่าทำงานเยอะ มีบริวารเยอะแยะที่ต้องจัดการที่ต้องดูแล มีคนเข้าหาเยอะ เป็นที่เคารพนับถือกับบุคคลรอบข้างแบบนั้นนะคะ ชาวราศีธนู คุณกำลังได้พบเจอกับใคร ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นมาดูอีกค่ะ คุณกำลังได้เจอกับใครออกมาสองใบเลยนะ Six of Wands Strength นั่นไงบอกแล้ว แล้วก็ และก็อีกหนึ่งใบสิ The Fool เขาคนนี้หรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำแน่นอนละนะคะ ขึ้นพลังงานของความรู้สึกที่บอกไปเมื่อสักครู่ เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย คนคนนี้ค่ะ มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง จะทำอะไรก็ต้องดู proud ดู perfect ดูยิ่งใหญ่นะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ความองอาจของความเป็นผู้นำ ผ่านอะไรมาเยอะมากมาย คนคนนี้นะคะ เรื่องราวต่างๆนานามากมาย กว่าที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จ กว่าที่จะแข่งขันอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเขาเอง คือ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ ด้วยความดื้อ ด้วยความเป็นผู้นำของเขานี่แหละ เขาจะเป็นคนที่มีพลังมีไฟในตัวเอง เพื่อที่จะทำให้งานสำเร็จลุล่วง แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์อย่างหนึ่งแหละ ที่มันมันโดดเด่นมากๆในไลฟ์สไตล์ของเขา แล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบมีความสุขเป็นตัวของตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นเหมือนคนที่มีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเอง หรือว่าอาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบธรรมชาติ มีสัตว์เลี้ยง อยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่ อยู่ได้ด้วยตัวเองได้ มีความสุข มีความสงบในตัวเองมากๆ แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เพราะว่ามีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง อาจจะมีคนมาคุยหรือว่าชื่นชอบจีบเขาเยอะแบบนี้นะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาหรือเธอคนนั้น และเป็นคนที่ดู คือโสดคือโสดเลยแหละนะคะ อาจจะมีเสน่ห์แต่คือโสดคือโสด แต่ดูอาจจะดูเจ้าชู้อะไรแบบนี้นะ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆ และเป็นเสน่ห์ที่ว่าทำให้ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะ support หรือว่าเป็นตกหลุมรักทั้งตัวและหัวใจโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่ๆก็พอเจอแล้วก็รู้สึกว่าละลายหรือว่าตกหลุมรัก มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รูปร่างหน้าตาหรือว่าการพูดการจาเสน่ห์ดวงตา ปากริมฝีปากหรือว่าการพูดหรือว่าบุคลิกภาพในการเดินในการแต่งตัวแบบนั้นเลย มันดู ดูสง่างามมากๆคนคนนี้ เรามาดูอีกค่ะ เขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นคือใคร คนที่คุณจะได้เจอ Queen of Cups นะ คุณจะได้เจอใคร ชาวราศีธนู The Wheel of Fortune คุณกำลังได้เจอกับความรักที่เป็น ว้าว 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 ไหลว้าวหน่อยนะ Two of Wands แล้วก็ Ten of Pentacles Page of Cups เกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าคุณรู้สึกได้เลยอะว่าคนนี้คือคนที่คุณตามหา เพราะว่าด้วยพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นอย่างที่พูดไปจิตใจดี น่ารัก เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ ถ้าอยู่ชิลๆสบายๆอาจจะไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้านะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของความเป็นคนน่ารักสวยๆใสๆแบบนั้นเลยนะคะ ดูเป็นเด็กน่ารักสวยๆใสๆมีความ เอ่อ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความกังวลมีความคิดมากในตัวเอง แต่เขาก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ เขาอาจจะชอบมู <laughs> นะคะ อาจจะชอบมูสายมูอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือมากกว่าก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คนไกลจากคุณ คนที่มีความอบอุ่นเหมือนกันกับคุณ คนคนนี้มาพร้อมกับความผูกพัน มาพร้อมกับการ การเดินทางของความรู้สึก อย่างที่บอกว่ามันมีความรู้สึกของบางอย่างระหว่างคนทั้งสองคนที่เชื่อมโยงกัน นั่นก็คือธรรมชาติ เขาอาจจะชอบธรรมชาติ คุณอาจจะชอบธรรมชาติ คุณอาจจะชอบมี คุณอาจจะชอบมีกิจกรรม หรือคุณอาจจะชอบอิสรภาพ เขาก็ชอบอิสรภาพ เหมือนกับมีอะไรที่สอดคล้องกันมากๆ ด้วยอะไรบางอย่างคุณคอนเน็ก เขาแบบในความรู้สึกจริงๆ ด้วยคนนี้มาพร้อมกับสเปคที่เกิดมาจากความรู้สึกของคุณ คุณ คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อาจจะไม่ได้ตามหาความรัก แต่เขาก็ไม่ได้ตามหาความรัก แต่เขาตามหาเป้าหมายชีวิตของเขา แต่ในความรู้สึกเหมือนกับว่ารอคอยใครสักคนหนึ่งลึกๆ และคนคนนี้มาพร้อมกับ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณก้าวเดิน คุณอาจจะได้เดินทาง ได้โยกย้ายงาน หรือว่าได้ออนแอปหาคู่ที่จะได้พบเจอกับเขาก็ได้เช่นกัน และเขาเป็นคนที่ อาจจะมาจากแถบยุโรปนะคะ เมืองแฟชั่น เมืองน้ำหอมเลยนะ หรือว่าเป็นคนที่ ดู ดูเด็ก ดูมี energy ของความเป็นเด็ก ขี้เล่น น่ารักสดใส แต่ก็มีความกังวลมีความคิดมากนะ แต่เขาก็มี ความที่เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์สุดๆมากๆเลย หรือถ้าคนนี้อายุมากกว่าคุณ เขาต้องมี energy ของความเป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย หรือว่าชอบแต่งตัวมีไลฟ์สไตล์ที่ชอบเสียงเพลง เสียงดนตรี ว่ายน้ำ แล้วก็เป็นคนที่ ร้องเพลง ได้ ว่ายน้ำเก่ง หรือว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการเดินทาง เป็นคนที่ มีความสามารถในด้านของ ความ อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้และอบอุ่น เป็นคนที่รับฟังผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาอาจจะให้คำแนะนำหรือว่าเป็น เป็นผู้ฟังได้ดีมากๆ เป็นคนที่ให้คำแนะนำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ดีมากๆ ด้วย ด้วยความเป็นธรรมชาติ ด้วยคนที่ มองมุมมองในชีวิตแบบพลังงานบวกนั่นเองนะคะ ใน ในสิ่งที่รู้สึก แล้วก็เป็นคู่แท้คู่รักของคุณด้วย เป็นคู่แท้ในชีวิตของคุณ เขากำลังตามหาการแต่งงานสร้างครอบครัว คุณจะได้โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานที่อาศัยไปอยู่กับเขา เลยทีเดียว คนนี้เหมือนเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เป็นคนในสเปคของคุณที่คุณรอคอยมานานแสนนาน แต่คุณไม่กล้าคิดว่าจะได้เจอกับเขาหรือเธอคนนั้น สวยงามมากค่ะ แล้วก็ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณขาด จะถูกเติมเต็มด้วยพลังงานความสุขจริงๆ เหมือนคุณอาจจะมีความสุขในตัวเองอยู่แล้ว แต่คุณและเขารู้สึกว่าความสุขมันยังคงเป็นอะไรที่ขาดอยู่ ซึ่งระหว่าง ระหว่างความรู้สึกของคนทั้งสองคนมัน มันเชื่อมโยงกัน มันถ่ายเทซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเหมือนกับคุณจะเจอใครที่ทำให้ความสุขของคุณตื่นขึ้น ความสำเร็จของคุณบางอย่างตื่นขึ้น เป็นความสุข ที่คุณไม่เคยได้สัมผัส หรือว่ารับรู้แบบนี้กับใครมาก่อน สวยงามมากๆค่ะ The Wheel of Fortune สื่อให้รู้สึกถึงขอให้คุณเชื่อมั่นในความรักที่คุณจะได้เจอ เพราะคุณจะไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีอยู่จริงหรือคนแบบนี้ที่คุณรู้สึกว่าสเปคของคุณเป็นยังไง โชคชะตาความรักของคุณจะพลิกผันเมื่อคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เกิดการทำอะไร บางอย่าง ที่ก้าวไปในวันข้างหน้า คือเหมือนกับว่าความโสด ความมีเสน่ห์ของคุณ ความอิสรภาพในการที่คุณท่องเที่ยวและออกเดินทางบางอย่างในชีวิตทำให้คุณได้พบเจอกับเขา ทำให้คุณพบจุดเปลี่ยนในชีวิตความรักของคุณ ชาวราศีธนู หรือใครบางคนอาจจะมาแนะนำคุณ ให้คุณได้พบเจอรู้จักกับเขาคนนี้ก็ได้เช่นกัน เซอร์ไพรส์ เรื่องราวเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูกันอีกค่ะว่า หรือว่าคนนี้อยู่ใน วงที่อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเพื่อนของเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนของพี่ชายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในความรู้สึก เหมือนมันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่สอดคล้องกันอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วความสัมพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนู ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นกับ ชาวราศีธนู Five of Swords The Devil ความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูจะเกิดอะไรขึ้น King of Wands ว้าว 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 นะคะ คุณกำลังเจอพลังงานของ Divine Masculine Ace of Pentacles แล้วก็ The Sun เกิดขึ้นสวยงามมาก คุณจะเจอใครที่เขา คุณเป็นยังไง เขาจะ เป็นมากกว่าคุณ <laughs> เรียกได้ว่าคุณจะเจอใครที่เขาดื้อกว่าคุณ เขาจะเจอใครที่เขาสามารถเอาชนะหัวใจคุณได้ คุณจะเจอใครที่เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ ฉลาด เฉลียว ฉลาดในการวางแผน ฉลาดในการคิด วิสัยทัศน์ การมองการไกล การคาดการณ์ คุณจะตามเขาไม่ทันเลย จะบอกไว้ก่อน แต่ถ้าคุณจะตามเขาได้ คุณจะต้องใจเย็นๆในการที่คุณจะ รับรู้สายของ Heart to Heart Conversation เพราะเขาคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจ confidence independence มาก เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอย่างที่บอกว่า strength ขึ้นพลังงานแห่งไฟความเป็นผู้นำ เขาจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์การคาดการณ์ที่ฉลาด ตัดสินใจอะไรได้อย่างฉับไว ด้วยความรู้ด้วยความสามารถความเป็นผู้นำ เพราะว่าเป็นคนที่มีความรู้อาจจะเป็นระดับนักธุรกิจ นักการจัดการ นักการคิด นักการวางแผน และเป็นคนที่เซ็กซี่ด้วย เพราะฉะนั้นคุณและเขาจะมีความ sexual เกิดขึ้น เขาจะจีบคุณให้ได้ และเขาจะจีบแบบวางวางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะ จีบแบบชาญฉลาดมากๆด้วย และคุณและเขาจะมีพลังงาน อะไรบางอย่างที่spark ในเรื่องของ sexual แบบที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ Five of Swords บางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะทำให้คุณและเขาได้รู้ความจริงลึกๆว่าใครคือคนที่ใช่ของคุณ ใครคือคนที่คุณตามหา เขาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้แน่นอน เพราะว่าเป็นพลังงานขึ้นแบบนั้น ทีนี้ Ace of Pentacles แล้วก็ The Sun Page of Swords The Hangman ว้าว ด้านหลังเป็น The Empress นะคะ คุณกำลังเจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาจะตรงไปตรงมากับคุณ เขาจะเป็นสุภาพบุรุษที่สามารถดูแลครอบครัวได้ เขาจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะ ทำงานหนัก หรือว่าถึงขั้นบ้างาน เพราะว่าพลังงานของความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ทำงาน แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นสมัยใหม่นะคะ ในไลฟ์สไตล์ของเขา และเป็นคนที่ทำให้คุณ เขามีความฉลาดเฉลียวในการที่จะเข้าหาคุณมากๆเลย และเขารู้ด้วยว่าเขาจะ The Empress เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณ เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาหรือว่าเมื่อไหร่ยังไม่ถึงเวลา เพราะว่าคุณจะเจอพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เซอร์ไพรส์ แปลก แล้วก็ดื่มด่ำไปกับความรู้สึกของการเติบโตด้วยพลังแสงสะท้อนของ King of Wands เพราะคนคนนี้มีแสงสว่างในตัวเอง มีความเชื่อมั่น เชื่อพลังในตัวตนของตัวตัวเขาเอง ทั้งความมีเสน่ห์ ทั้งความรู้ความสามารถ ด้วยความเป็นผู้นำแล้ว เขาจะนำความคิดนำการกระทำ มีความฉลาดมากๆ และเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาจะ เขาจะดูคุณ หรือว่าเขาจะทำให้คุณเป็นสุภาพสตรีที่น่าอิจฉามากๆเลย Ace of Swords เพราะว่าเหมือนกับว่าใจเย็นนะคะ คุณกำลังเจอใครที่เข้ามา เอ่อ Four of Swords เข้ามาทำให้คุณเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในมุมมองของตัวตนโดยที่คุณไม่เห็น และทำให้คุณได้แก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ผ่านมาของคุณ จงคลายตัวเอง แล้วก็จงมองหลักการเหตุและผลความเป็นจริง ทุกอย่างจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าความรักครั้งนี้ สิ่งที่คุณจะเจอ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวของตัวเองมาก มากจนกว่าคุณได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ได้จนกระทั่งแต่งงานมีลูกเลยทีเดียว เหมือนความรักความสัมพันธ์มันจะบียอนในเรื่องของการเติบโต ทำให้ความรักครั้งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าของกันและกันหัวใจที่จงรักภักดี ดื่มด่ำของความแรงดึงดูด แรงสั่นสะเทือน คือไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ สเปค ยังไงก็ตามมันจะเป็นการเติบโตเหมือนสะพรั่งเหมือนกัน เราได้รู้สึกว่าความรู้สึกมันบ่มเพาะทั้งแข็งแกร่ง ทั้งมีความงาม งดงาม สะพรั่ง เซอร์ไพรส์มากๆ โดยที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดว่าจะได้เจอเขาคนนั้น เรียกได้ว่าจะทำให้คุณได้แต่งงานสร้างครอบครัวมีบุตรหรือก็มีลูกหรือว่าใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตด้วยกัน สะท้อนในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตของตัวเองกว่าที่จะเติบโตเป็นความรักที่สะพรั่งและสวยงาม จนจนถึงบั้นปลายชีวิตต้องใช้เวลามากๆ และแน่นอนเขาคนนี้ Knight of Cups เกิดขึ้นด้านหลังนะคะทุกคนคู่กับ The Empress เลย มีเสน่ห์แพรวๆ แล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมา เขาจะเคารพคุณและก็ให้เกียรติคุณมากๆ เขาจะดูแลคุณ อย่างที่บอกว่า The Empress เกิดขึ้น เขาจะดูแลคุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่าง Six of Cups แล้วก็ Four of Swords คุณจะได้เจอคนในอดีตชาติของคุณนะ แล้วก็เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะได้เจอกับเขา ใจเย็นๆค่ะ คุณค่าของคุณจะได้พบเจอพบรักกับคนที่คุณคู่ควรมากๆเลย Six of Cups เกิดขึ้น เพราะว่าบางอย่าง เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักที่ถูกเติมเต็มนั้นเป็นยังไงตั้งแต่ Six of Pentacles เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วจริงๆ แล้วเขาจะจีบคุณแบบโรแมนติกด้วย Beyond คุณค่าความรักของคุณให้ไปสู่ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เขาจะยกย่องดูแลเทิดทูนคุณจริงๆ สวยงามมากๆเลย นี่คือคนที่คุณจะได้เจอ คนนี้อาจจะชอบไลฟ์สไตล์หนึ่งก็เป็นคนที่แต่งตัวดูเข้ากับ คือถ้าไม่แต่งเลยก็ไม่แต่งเลย แต่ถ้าแต่งก็คือ ว้าวเซอร์ไพรส์มากด้วยลุคไลฟ์สไตล์ลุคไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของเขานะคะ โดดเด่นนะคะ ไม่เหมือนใคร มีเสน่ห์ ทุกอย่างเลยจริงๆนะ เพราะว่าขึ้นเป็น Nine of Cups Sparks รักแรกพบ เซอร์ไพรส์อะไรที่คุณไม่เคยเจอ คุณจะรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดแล้วก็สปา spark มากๆกับเขาคนนี้ มาดูการชาวราศีธนู Love happens quickly คุณจะตกหลุมคุณจะตกหลุมรักเขาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว คุณจะตกหลุมรักเขาอย่างรวดเร็ว แต่ แต่ว่าอะไรรู้ไหมคะ แต่ว่าคุณจะเจอความรัก ที่ ตกหลุมรักครั้งแรกแล้ว อย่างรวดเร็วแล้ว แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะไปอย่างช้าๆ ตาม process step by step ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นการตกหลุมรักมันเป็นสิ่งที่รวดเร็วมากๆ แต่ขอให้คุณเชื่อไว้ว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นขั้นตอนความรักความสัมพันธ์แบบ step by step เลย และความสัมพันธ์มันจะมี process ของมัน ไปสู่ความ abundance ความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่ขึ้นคู่กับ The Empress แบบนี้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องราวของความรัก ถูกคนรักดูแล take care คุณ ดุจดั่ง The Empress ผู้สง่างามเลอโฉมขนาดนี้เลยทีเดียว ถ้าเป็นผู้ชายก็คุณก็จะได้เจอ สาวที่เข้ามาดูแลปฏิบัติเป็นศรีภรรยาที่ดี เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณจะเจอกับเขาคนนั้นที่เป็นคนรักความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มจิตวิญญาณคุณมากๆ ขอ Romance Angel สำหรับนี้ความรักของชาวราศีธนูมาดูกันนะคะ You deserve love คุณน่ารักคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ งดงามมากๆเลย หัวใจดวงเดียวกัน Very soon clear energy ที่คุณต้องการโฟกัสตัวเอง แล้วมันจะเร็วขึ้น เวลาที่เราตกหลุมรักตัวเอง เวลาที่เรามีความสุขกับตัวเอง Make the effort new love เห็นไหมคะ new love ความรักครั้งใหม่ คุณจะได้ความรักเหมือน เป็น energy ของความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความมุ้งมิ้งโรแมนติกและก็ใจฟู และที่สำคัญเป็นความรักเหมือนเด็กๆน้อยๆนะคะวัยใสๆน่ารัก แบบนี้เลยทีเดียว Make the effort ความสัมพันธ์ของคุณจะยอดเยี่ยม สง่างาม งดงามมาก เข้มแข็งมาก ทีนี้เรามาดูคำตอบของชาวราศีธนู ขอคำตอบของความรักชาวราศีธนูค่ะ ขอคำตอบความรักชาวราศีธนูนะ Wait รอนะคะ เชื่อว่า intuition ของคุณกำลังบอกให้คุณรอ ความรักที่ดีคุณค่าอยู่ที่การรอคอย ความอดทนที่จะเจอคนที่ใช่ ใครที่ไม่ใช่ จะออกไปจากชีวิตของคุณ แค่คุณรู้สึกว่าคุณปฏิเสธสิ่งนั้น เพราะว่าคุณรู้ว่าคนที่ใช่ของคุณคือใคร Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Improving Health ดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก นั่นก็คือขึ้นคู่ The Empress และก็ Knight of Cups ด้านหลังเป็น The Hierophant อะไรที่คุณไม่เคยได้สัมผัสในความรักจะเกิดขึ้นกับคุณ การแต่งงาน สร้างครอบครัวหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้ความรักครั้งนี้งดงาม หัวใจจงรักภักดีซึ่งกันและกัน เขาจะทำให้คุณโรแมนติกที่สุดอย่างที่คุณไม่เคยได้สัมผัสเลยแหละนะคะ จริงๆ สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ